ล้าและท้อถอย ขอพี่น้องชาวสมุทรปราการ จงคิดมั่น และเชื่อในผลงาน
ตอนนี้พิธีการต่างๆได้เสร็จสิ้นแล้วเนาะ
ของทีมบริหารของเรา
ในคืนวันที่ 4 ของงานนะสวดอภิธรรมศพคุณ
เรา จะได้ร่วมงานเพื่อท้องถิ่น
เอ๋ชนม์สวัสดิ์นะฮะแขกเหรื่อเริ่มทยอยกลับครับ
และเพื่อชาติ ของเราอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดตอน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง กับผมนายวัฒนาอัศวเหมครับ
ใน นั่นคือเสียงนะครับ จากสารจากใจจากพระท่านวัฒนาอัศวเหมนะครับซึ่งเป็นบิดาของผู้วายชนคือท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการซึ่งพิธีกรก็ได้นำเรียนข้อมูลให้ทุกท่านได้รับทราบในมุมของเรานะครับที่เราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งก็มีอีกหลายแง่มุมที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงนะครับก็ จะเอ่ยถึงในโอกาสต่อไปนะครับในลำดับนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับก็กำลังในด้านบนบ้านข่าวนะครับเจ้าภาพก็กำลังส่ง ขอบคุณแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นเคารพศพแล้วก็แสดงความอาลัย ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมที่บ้านข่าวนะครับก็รออีกสักครู่หนึ่งครับและก็ขณะเดียวกันท่านยังอยู่บริเวณงานนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกก็ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็รับประทานอาหารที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยทั้งสองจุดเลยครับทั้งด้านนอกและก็ด้านในบ้านขาวพร้อมทั้งมีเครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มบริการทุกท่านนะครับ
กินข้าวแล้วครับพี่สมัยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดย มวลสมาชิกพนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งก็นำโดยท่านผู้บริหารคือท่านนายกและก็ท่านรองนายกสมาชิกสภาและก็พนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ในส่วนของเทศบาลนครสมุทรปราการนั้นก็นำโดยท่านนายกครับท่านรองนายกทุกท่านครับสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการและก็ พนักงานของเทศบาลนครสมุทรปราการครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งหรือหน่วยงานหนึ่งนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งที่เดินทางมาทุกวันนะฮะบริการดูแลความเรียบร้อยบริการประชาชนทุกวันก็คือ เทศบาลตำบลบางเมืองครับท่านนายกก็นำทีมงานทั้งรองนายกแล้วก็สมาชิกแล้วก็พนักงานของเทศบาลตำบลบางเมืองดูแลความเรียบร้อยและ ประชาชนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท้องถิ่นครับที่เดินทางมาร่วม
ตอนนี้ก็
ฟังสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล
แขกผู้ที่มาร่วมงานกำลังทยอยกลับครับ
เป็นประจำทุกค่ำคืนครับพิธีกรนั้นก็อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงท่านนะครับเอ่ยนามท่านครบทุกท่านนะครับก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลค่ะมีท่านผู้มีเกียรติทำกระเป๋าสตางค์ตกไว้นะคะ2ท่านด้วยกันค่ะ คือคุณณัฐีเนื้อนิ่มนะคะ และคุณรัฐวัฒน์ภูวิจิตรสุวรรณนะคะสองท่านนะคะ คุณณัฐีเนื้อนิ่ม และคุณรัฐวัฒน์ภูวิจิตรสุวรรณนะคะ ท่านทำกระเป๋าสตางค์ตกไว้นะคะ ท่านติดต่อขอรับได้นะคะสำหรับคุณรัฐวัฒน์นะคะ โทรกับที่คุณอุทัยรัตน์บางน้ำผึ้งนะคะ 0959624302 อีกครั้งนะคะ 0959624302 อันนี้สำหรับคุณรัฐวัฒน์นะคะ ให้ติดต่อกับเบอร์ดังกล่าวค่ะ ส่วนคุณณัฐีนะคะ ให้ติดต่อรับได้ที่บริเวณเต็นท์โดมขาวด้านหน้านะคะ กับท่านสจ.สุชาตินะคะ ของคุณณัฐีนะคะ ติดต่อรับกระเป๋าสตางค์ได้ที่บริเวณเต็นท์โดมขาวด้านหน้า กับท่านสจ.สุชาติค่ะ ขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังทั้งสองท่านค่ะ
อ่ะตอนนี้ แขกเรือเริ่มทยอยกลับนะหลังจากฟังสวดอภิธรรมนะ
อย่างที่นำเรียนทุกท่านมาโดยตลอดครับความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะชาวสมุทรปราการของเราครับ
เรือลงมาข้างบน
งานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการต้อนรับอาจจะมีสิ่งบกพร่องอยู่บ้างครับแต่การดูแลต้อนรับอย่างเข้มแข็งเช่นนี้นะครับเกิดขึ้นจากทีมงานที่เข้มแข็งของท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในทุกๆส่วนนะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบพระคุณความมีน้ำใจจากหลายๆท่านครับหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยครับในการช่วยเหลือในการดูแลในส่วนต่างๆที่ทำได้ครับก็ไม่ได้เกิดจากการมอบหมายจากใครเป็นพิเศษถ้าก่อนหน้านี้นะครับท่านนายกชนม์สวัสดิ์อัศวเหมก็จะ เป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆผ่าน ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านครับงานเช่นนี้ครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เห็นถึงความ ตั้งใจนะครับและความมีน้ำใจของ ผู้ใต้บังคับบัญชาและก็ท่านที่รักและก็เคารพใน ท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการคือท่านชนม์สวัสดิ์อัศวเหมครับมีหลายท่านก็มีภารกิจที่สำคัญครับแต่ว่างานนี้จำเป็นที่จะต้องมาทุกวันนะครับเห็นหลายท่านมาทุกวันครับทางครอบครัวอัศวเหมก็ซาบซึ้งในน้ำใจ ของทุกๆท่านครับจึงกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับ
ค่ะอย่างที่ท่านผอ.ได้นำเรียนนะคะ ที่ทุกท่านมากันทุกวันนะคะ ก็เพราะว่าพวกเรามองมุมไหนก็หัวใจเดียวกันค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างสำเร็จลงได้นะคะ ก็คือเรื่องของทีมเวิร์คทีมงานที่เข้มแข็ง ดังที่ท่านชนม์สวัสดิ์อัศวเหมผู้วายชนวางรากฐานและปฏิบัติเป็นแบบอย่างมาให้กับพวกเราในการนำทีมให้เป็นไปด้วยความเข้มแข็งเป็นเอกภาพนะคะ และที่สำคัญนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ก็คือ พวกเราท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและเคารพต่อผู้วายชน ก็เพราะว่าเราทุกคน ไม่ได้มองในสิ่งที่ท่านมีค่ะแต่เราทุกคนนึกถึงความดีที่ท่านทำค่ะซึ่งความดีของท่านก็คือสิ่งที่นำพาพวกเราทุกคนได้มาพบและมาเจอกัน ตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงในวันนี้นะคะและอย่างที่ได้นำเรียนค่ะสิ่งที่ทุกท่านเห็นการต้อนรับจากทีมงานของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมทีมบ้านขาวทีมผู้บริหารทีมสจ.ทีมสท.นี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งยืนยันว่าปณิธานความตั้งใจเรื่องการเปิดประตูบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยาต้อนรับพี่น้องคอยดูแลช่วยเหลือและพัฒนาสมุทรปราการบ้านของพวกเราจะเป็นสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่ตลอดไปค่ะ
สิ่งที่คุณกบเอ่ยมานั่นคือความสวยงามของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นทุกท้องถิ่น แล้วก็ส่วนราชการในจังหวัดสมุทรปราการนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการทุกยุคทุกสมัยครับพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการครับที่ร่วมด้วยร่วมมือกันในการ ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการนะครับดังนั้นนะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมมือจากทุกท่านครับความสำเร็จในวันข้างหน้าก็เช่นเดียวกันครับความผาสุกของพี่น้องประชาชน ชาวสมุทรปราการจะสำเร็จได้สมดังเป้าหมายสมความปรารถนาได้ก็ด้วยความร่วมมือทุกท่านครับ วันนี้หากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้าทางด้านในบ้านข่าวนะครับก็จะมีจุดที่แสดงความเคารพและระลึกถึงท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการอยู่ด้านหน้า หน้าประตูบ้านขาวนะครับทางด้านหน้าก็จะมีจุดให้ท่านได้ แสดงความระลึกถึงทั้งซ้ายขวาครับแล้วก็มีรูปก็อย่าลืมฮะเวลาเดินผ่านก็ไปยืนดูรูปท่านนายกชนสวัสดิ์อัศวเหมหรือประธานหอการค้าของเราครับท่านก็จะมีอริยบทที่บางท่านไม่เคยเห็นครับไปเห็นภาพนั้นก็จะเห็นว่าในมุมของท่านนั้นนะครับท่านก็จะมีมุมที่ทุกท่านไม่เคยพบเคยเห็นนะครับก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ